ครับวันนี้แขกเหรื่อนะฮะเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจ กับคุณป้านะฮะท่านได้จากไป เนี่ยฮะโดยมากจะเป็น ก็เป็นเครือญาตินะครับและผู้เฒ่าผู้แก่ ขออนุญาตนะครับเก็บภาพหน่อย เอ้ยโทษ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  ผมเห็น YouTube นะครับ ไปเบิงไปเบิงพรรควิชั่นใหม่นะครับ เบอร์ยี่สิบสี่ ผมลงเองครับผมเป็นหลานของป้าเพิ่น ครับขออนุญาตครับ ครับ ให้เห็นสุคนนะครับผมเป็น YouTube ไปดูใน YouTube พรรควิชั่นใหม่นะครับเบอร์ยี่สิบสี่ครับพี่น้องผมเป็นคนบ้านเสือกครับ เป็นหลานเพิ่น มาผู้เดียวไอ้มาผู้เดียว ครับขออนุญาตด้วยพี่เด้อ <laughs> อย่าด่ากัน <laughs> เอาครับเอาครับ เอ่อผู้ใดอยากเห็นก็ไปเบิ่งตัวเองอยู่ใน YouTube นะครับผม พรรควิชั่นใหม่เด้อเก็บให้ เอ่อเก็บเป็นที่ระลึกโอเคครับ ครับขอบคุณมากครับ
การกินแล้วพี่พี่แม่